ไปทีมงานหนุ่มโพนงาม จง
70 90 70 90 สร้าง สร้าง 70 90 70 90
ไฟบ่เข้าหลอด หนุ่มโพนงาม ไฟบ่เข้าหลอด ตึง ตึง
เอานี่ยังเอานะ
ครับ นครดงบังนี่มันออกไปได้มัน
ครับ หัวไฟออก บ้านหางฝังดินได้ แต่ไฟเดินทางบ่ไปบ่ถึงนะครับ ครับ หางเบรกได้ ขวางได้ เบาได้ครับ เบิ่งระดับพอบอนะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
นั่นลงมาต้นยังไง
ตอนนี้กำลังได้ 200 ครับ 60 นะครับ
บ้านดอก ได้ 30 จังไรนั่นลงมาต้นยังไง
เส้นที่สอง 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 กำลังได้ 290 ครับตอนนี้กำลังได้ 200 ครับ 60 นะครับ
บ้านดอก ได้ 30 จังไร
เส้นที่สอง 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 กำลังได้ 290 ครับ
เดี๋ยวรอเวลา 330